ผมมักจะพูดคุยกับคุณครูหลายๆคนที่มีความรู้สึกท้อแท้จากการทำงานเช่นการเดินทางขึ้นเขาลงเขาสภาพความเบื่อหน่ายกับนักเรียนที่มีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปถ้าวันหนึ่งเรารู้สึกไม่ไหว กับปัญหาเราเผชิญ ให้เราย้อนกลับไปวันที่เราเตรียมตัวสอบข้อสอบไม่ได้ง่ายๆวิธีการคัดคนเข้ามาเป็นครูไม่ได้ง่ายๆครูไม่ได้มีเป็นเพียงบทบาทในการถ่ายทอดวิชาความรู้แต่ครูต้องสร้างทางเลือกแสดง role model ที่ดีให้เด็กเห็นว่าครูก็ไม่ได้เกิดมาในฐานะที่ปกติครูทุกคนผ่านช่วงเวลาที่ท้อแท้เหนื่อยหน่ายกับการเรียน แต่โชคดีตรงที่ว่าครูรักดีถึงประสบความสำเร็จพวกเธอก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยคำว่ารักดีรักตัวเองได้เช่นกันครับ สภาพพื้นที่ของโรงเรียนตั้งอยู่ท่ามกลางพื้นที่ในชุมชนนะครับมีประชากรประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นส่วนใหญ่ก็จะมีรายได้ที่ไม่แน่นอนมีรายรับที่ไม่แน่นอนส่งผลให้บางบ้านนะครับที่ มีลูกเยอะก็จะไม่สามารถไปเรียนในตัวอำเภอได้ก็จะมาเรียนที่โรงเรียนเพิ่มนักวิทยาซึ่งเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ด้วยปัญหาทางเศรษฐกิจที่ผู้ปกครองอาจจะมีรายรับน้อยลงกว่าแต่ก่อนมีความจำเป็นต้องให้นักเรียนเนี่ยต้องออกจากโรงเรียนก่อนจบป.6 หรือว่าม.3 นะครับให้ไปช่วยกันรับจ้างหรือทำงานในภาคการเกษตรนักเรียนกลุ่มนี้ก็จะมีโอกาสที่จะขาดเรียน อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้นักเรียนหลุดออกจากระบบนะครับ เราจะรับรู้ข้อมูลรายละเอียดเชิงลึกเนี่ยโดยการใช้กระบวนการเยี่ยมบ้าน ซึ่งการเยี่ยมบ้านนี้ก็เป็นหนึ่งในกระบวนการในระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนลงพื้นที่จริงไปดูสภาพบ้านดูปัจจัยชีวิตความเป็นอยู่ของนักเรียนทุกอย่างหลังจากที่เราทราบปัญหาขั้นต้นที่ผมได้นำเรียนไว้นะครับเราจะนำข้อมูลเหล่านั้นมานั่งคุยกันคือวิธีการแก้ไขก็คือแล้วแต่ว่านักเรียนแต่ละคนที่เราเจอมาเนี่ยมีลักษณะ เคสแบบไหนถ้าเป็นนักเรียนกลุ่มที่จะต้องได้รับการดูแลเรื่องของประคับประคองเรื่องของภาวะเศรษฐกิจในครอบครัวครับก็จะเป็นกลุ่มนักเรียนที่ให้ได้รับทุนกสศหรือจะได้รับทุนการศึกษาอื่นที่มีผู้มามอบให้หรือโรงเรียนมีไว้ให้ดูแลเรื่องของ อาหารการกินแต่กับเด็กที่มีปัญหาในเรื่องของวัยใช้แรงงานเพื่อดูแลประคับประคองครอบครัว อันนี้เราก็คืออยู่ในเคสแรกก็คือเราต้องให้เร่งให้ความช่วยเหลือเพื่อให้เขาจบการศึกษาภาคบังคับที่นี่เราให้เด็ก 100% ผู้ปกครองและเด็กแทบจะไม่ต้องซื้ออะไรครับสำหรับเด็กที่มีปัญหาเรื่องของคุณพ่อวัยใสคุณแม่วัยใสนะครับ เราจะต้องพูดคุยสร้างความเข้าใจข้อตกลงกับคุณครูผู้สอนในแต่ละวิชา จะไม่พูดถึงระเบียบการคัดคนออกจากระบบ ไม่พูดถึงระเบียบการให้เด็กเนี่ยยุติการเป็นนักเรียน แต่เราจะเพิ่มโอกาสให้นักเรียนถ้าเขาพอใจนะครับ ให้โอกาสกลับเข้ามาเรียน แล้วต้องทำบรรยากาศให้รู้สึกว่าทุกอย่างเป็นปกติ ให้เขารู้สึกสบายใจ เราจะมีวิธีการอย่างไร ถ้าเกิดเด็กไม่พร้อมมาเรียนตามปกติเหมือนเพื่อน การมีงานไปให้ที่โรงเรียนฝากเพื่อนไป หรือจะเป็นการพูดคุยผ่านสื่อออนไลน์ กับครูโดยตรงในวิชาที่จำเป็นต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษในเรื่องของทักษะความรู้อย่างเงี้ยครับ การจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ด้านทักษะอาชีพนะครับก็จะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่เป็นตัวเลือกให้นักเรียนเนี่ยได้เข้ามาฝึกทักษะการนวดแผนไทยอย่างเงี้ยครับมีเด็ก 2-3 คนที่เรียนไม่เก่งเลยครับ แต่เด็กกลุ่มนี้มีทักษะในการจดจำมีทักษะในการนวด ก็คืออัศจรรย์ใจครับว่าเด็กคนนี้สามารถสร้างรายได้ใน 1 วันเนี่ยได้เกือบพัน กับอีกเด็กหลายๆคนที่ มีทักษะในการเพาะปลูกการปรุงดิน อันนี้เขาก็ไปทำที่บ้านได้ ที่สุดแล้ว ความพยายามก็คือต้องประคับประคองให้นักเรียนเนี่ยจบการศึกษาภาคบังคับก็คือม.3 ให้ได้ อันนี้คือภารกิจหลักเลย ขอให้เด็กมาเรียนอยู่ที่โรงเรียนของเราอย่างมีความสุข อยากมาเรียนและมีความสุขกับทุกกิจกรรมสำหรับผมแล้วนะครับ การสร้างการเปลี่ยนแปลงทัศนคติของพ่อแม่ที่มีต่อการเจริญเติบโตของเด็ก เราอย่าลืมว่าเด็กจะดีได้ไม่ใช่เพราะครูอย่างเดียว เมื่อผู้ปกครองใส่ใจเด็ก เขาจะไม่เผชิญกับปัญหาเพียงลำพัง ผู้ปกครองที่มีการแลกเปลี่ยนสภาพปัญหาทำให้วิธีการแก้ปัญหาเนี่ยมันง่ายมากขึ้น สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงก็คือว่าสถานศึกษานั้นจะได้รับการยอมรับจากผู้ปกครอง แล้วเขาก็จะไว้ใจให้เราดูแลเด็กลูกๆหลานๆเขาต่อไปครับ